สวัสดีค่ะ มีคนถามมานะคะ อยากจะให้นุชโชว์ OBS Studio นะคะ ของนุชเองเนี่ย ว่าเวลาที่นุชสตรีมจริงๆเนี่ย นุช set up ยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตา OBS Studio ที่นุชใช้งานในการสตรีมเกมอยู่ทุกวันนี้นะคะ Layout นุชวางไว้แบบนี้เลยค่ะ ก็คือทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ Stat Status ค่ะว่าคุณภาพสตรีมตอนนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง Healthy หรือไม่ Healthy บางคนนะคะ คือเขาจะใช้ดูเฉพาะข้างล่างตรงนี้ค่ะว่าเราไลฟ์อยู่ไหม กินทรัพยากรเท่าไหร่ frame rate เป็นยังไง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่ว่านุชชอบที่จะดูตรงนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ชัดเจนมากกว่าว่าปัญหามันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่เครื่องของเรา สเปคเครื่องของเรา หรือว่าปัญหาอยู่ที่อินเทอร์เน็ต ส่วนอันต่อมาค่ะเป็น Stream Information ค่ะ อันนี้ก็คือนุชจะลิงก์เอาไว้กับ Twitch Account ของนุชนะคะ ก็เวลาที่นุชจะเปลี่ยนอะไรยังไงในสตรีมเปลี่ยนชื่อเกมเปลี่ยน Category นุชก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่ส่วนมากแล้วนะคะ นุชจะชอบเปลี่ยนข้อมูลสตรีมเกมที่หน้าเว็บมากกว่าค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยเปลี่ยนตรงนี้นะคะ คือหลายครั้งนะคะ อันนี้นุชไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะนุชลืมกดปุ่มสีม่วงๆคำว่า done ตรงนี้ หรือว่าข้อมูลมันไม่ไป อันนี้นุชก็ไม่แน่ใจนะคะ นุชก็เลยชอบที่จะไปทำที่หน้าเว็บมากกว่าค่ะ ทางด้านซ้ายมือ scene ของนุชนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็จัดว่าเยอะอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วในแต่ละสตรีมนะคะ นุชก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเนี้ยในเวลาเดียวกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการจัด layout หน้าตาของสตรีมของนุชค่ะ ในระหว่างที่นุชสตรีมเนี่ยค่ะ นุชก็ไม่จำเป็นที่ต้องจัดหน้าใหม่ อันนี้จริงๆสิ่งที่หายไปนะคะ ก็คือกล้องเว็บแคมนุชปิดเอาไว้อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่นุชสตรีมนะคะ ตรงหน้าจอ wallpaper skip cutscene เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเกม แล้วก็จะมีวิดีโอของนุชขึ้นตรงนี้เนาะ และอันถัดมาก็จะเป็นเอาไปเร็วๆแล้วกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกรณีแบ่งเป็น 3 ส่วนหน้าจอเกมเหลือเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ว่าเกมที่นุชเล่นนะคะ รายละเอียดไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ นุชก็จะปรับให้มันเล็กลง สำหรับอันนี้นะคะ ก็จะเป็นระหว่างหน้าจอที่เรากำลังจะเปลี่ยนเกมหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ตัวหน้าจอเกมของเราตรงเนี้ยที่นุชเอามาใส่ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก นุชก็จะเอาวิดีโอตัวเองค่ะ ขึ้นมาให้มันใหญ่กว่าหน้าจอเกมแบบนี้เนาะ อันถัดมา Display Capture อันนี้นุชก็จะมีเอาไว้แคปหน้าจอของตัวเอง เวลาทำคลิป YouTube มากกว่าที่จะใช้ในการไลฟ์สตรีมจริงๆเนาะ อันถัดมานี่ก็จะเป็นเฉพาะเกมเลยค่ะ Among Us ที่นุชจะเอาหน้าของนุชนะคะ เอามาบังโค้ดห้อง Among Us Be right back ก็ว่ากันไป <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ เอา be right back จริงๆก็จะเป็นอย่างนี้ นุชก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมีวิดีโอนุชขึ้นมาเนาะ อันถัดมาก็เป็น starting soon ซึ่งปัจจุบันนี้นุชไม่ได้ใช้หน้าจอ starting soon อันนี้ละค่ะ เพราะว่ารายละเอียดนุชเปลี่ยนไปพอสมควร นุชยังไม่ได้แก้เลย นุชก็เลยไม่ได้เอาขึ้นมา อันถัดมาก็คือ ending ก็เป็นหน้าจอเวลาที่นุชใช้ปิดสตรีมของตัวเองค่ะ ซึ่งในแต่ละ scene เนี่ยค่ะซอสมันก็จะแตกต่างกันไปค่ะ หนูก็จะมีข้อมูลตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันสำหรับคนที่หน้าจอตรงนี้ simple ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบนุชไม่จำเป็นต้องทำแบบนุชนะคะ ยิ่งน้อย ยิ่งดีค่ะ ยิ่งเยอะ มันยิ่งหน่วงเครื่อง มันยิ่งหน่วงโปรแกรมของเราค่ะ แต่อันนี้เป็นเพราะว่านุชใช้มานานแล้วบางทีนุชก็เพิ่มไปอะไรไป อันที่นุชไม่ได้ใช้นุชก็ยังไม่ได้ลบ อันถัดมาก็คือจะเป็น audio mixer ซึ่งอันเนี้ยส่วนมาก default มันก็จะเป็นแนวนอนนะคะ แต่นุชชอบเป็นแนวตั้ง ถ้าใครอยากให้มันเป็นแนวตั้งเหมือนนุชนะคะ ก็คลิกขวาตรงที่ว่างๆค่ะ audio mixer ตรงไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็ติ๊ก vertical layout เท่านี้เองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Twitch Stat ค่ะ แล้วก็ Scene Transition นุชก็ใช้แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวนุชทำให้ดูไออย่าง scene เวลานุชเปลี่ยน scene เนี่ยค่ะ มันก็จะ smooth มันก็จะค่อยๆเปลี่ยน มันไม่ได้ตัดชึบไปเลยเนาะ ตรงนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ไปเลือกเล่นกันดูนะคะ ตรง Scene Transition ส่วน duration ตรงนี้นุชให้มัน delay อยู่ประมาณ 30 millisecond ค่ะ เพื่อให้เสียงกับภาพนะคะ ออกมาแบบตรงกันใกล้เคียงกันมากที่สุด ซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่เกม แล้วแต่เน็ต แล้วแต่โปรแกรมอะไรไม่รู้แหละ อันนี้คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ไปลองดูค่ะว่าภาพกับเสียงของเรามันเหลื่อมกันเยอะไหม ถ้ามันตรงกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับ ถ้ามันเหลื่อมมันเร็วกว่าหรือมันช้ากว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ลองมาปรับตรงนี้ดูให้มันใกล้เคียง ให้ภาพให้ปากเรามันใกล้เคียงกับเสียงที่ออกมาให้มากที่สุดสำหรับคนที่ใช้ OBS Studio นะคะ และอยากจะทำ Layout แบบนี้เหมือนนุชนะ สงสัยว่าอีหน้าจอ Stat Stream Information Twitch Stat เนี่ยรวมถึงแชทอันนี้ด้วย มันมาได้ยังไงนะคะ ก็มาที่ View ค่ะ แล้วก็ Dock ตรงนี้เราก็เลือกเอาเลยค่ะว่าเราอยากจะโชว์อะไรบ้าง ซึ่งนุชก็ติ๊กเกือบหมดเลยอะยกเว้น Twitch Activity Feed แค่นั้นเอง ที่เหลือคือนุชเอาขึ้นมาหมดเลยจ้าอะ Twitch Activity Feed อ่ะเอามาไว้อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น Activity Feed ค่ะ ดูว่าอะไรยังไง ไทม์ไลน์เป็นยังไงบ้าง สำหรับคนที่สงสัยนะคะว่าตอนนี้นุชอัดหน้าจอ OBS Studio ของนุชตอนนี้ด้วยโปรแกรมอะไรนะคะ ตอนนี้นุชใช้ Streamlabs OBS ในการอัดหน้าจอนี้อยู่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนุชจะใช้โปรแกรมนี้เลยค่ะ OBS Studio ในการอัดก็ได้ คือนุชไม่อยากให้มันมีภาพซ้อนในหน้า display เยอะๆเยอะๆให้มันลายตา นุชก็เลยเลือกที่จะเปิดโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งค่ะ เพื่อมาแคปหน้าจอนี้ค่ะ อันถัดมามาที่ Setting ค่ะ ตรง General ตรงนี้เท่าที่นุชจำได้นะนุชไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย ส่วน Stream ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นุชก็ลิงก์กับ Twitch อยู่ค่ะ นุชใช้วิธีก็คือใส่ ID Password ลงไปเลยค่ะ นุชไม่ได้ใช้ Stream Key เนาะ สิ่งที่นุชเซตในหน้าจอนี้นะคะ ก็คือมาที่ Advanced ค่ะ แล้วก็ NVENC New Bitrate Keyframe Interval 2 ที่เหลือนุชถ้านุชจำไม่ผิดนะ มันเป็น default ของโปรแกรมนะคะ และอีกอันนึงที่นุชเซตก็คือ Record ค่ะสำหรับ Record เนี่ยก็คือเป็นการที่ เราตั้งค่านะคะ เวลาเราจะใช้ OBS Studio ในการบันทึก gameplay บันทึกหน้าจอแบบที่นุชกำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ว่าตรงนี้เราจะเซตให้มันบันทึกเป็นยังไงเนาะของนุชก็เซตไว้ที่ Standard ค่ะ Recording Path ตรงนี้ก็คือเราจะให้ไฟล์ที่เราบันทึกเอาไว้นะคะ ไปอยู่ที่โฟลเดอร์ไหนไปอยู่ที่ Drive ไหนนะคะสำหรับ Recording Format นุชใช้ MKV ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะใช้เป็น MP4 ก็ได้นะ แต่เพื่อความปลอดภัยค่ะ เขาก็แนะนำให้ใช้ MKV ดีกว่าค่ะ เพราะว่าอันนี้นุชเคยเจอกับตัวมาละ ถ้าเป็น MP4 ระหว่างที่เรา record อยู่เงี้ย แล้วเกิดไฟดับปลั๊กหลุด หรือโปรแกรมมีปัญหาโปรแกรมดับอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุต่างๆ นานา ที่ทำให้ตัวโปรแกรมต้องดับไปนะคะ ถ้าเราบันทึกเป็น MP4 เนี่ย ไฟล์จะเสียเลยค่ะ ที่เราบันทึกไว้หายเรียบ แต่ถ้าเป็น MKV เนี่ย ทุกอย่างที่บันทึกเอาไว้จะยังอยู่ทั้งหมดจนถึงจุดที่โปรแกรมเรามีปัญหาค่ะ แล้วก็ audio track ค่ะ นุชก็จะให้มัน record audio track เอาไว้ทั้งหมด 5 track ซึ่งวิธีการใช้ audio track เนี่ยนะคะ นุชเคยได้ทำแนะนำเอาไว้แล้วค่ะว่ามันใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าสนใจก็คลิกดูที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ส่วน encoder นะคะ นุชก็จะใช้ NVENC New เป็น default ค่ะ แล้วก็เช่นกันเหมือนเวลาสตรีมค่ะ ถ้าเกมที่นุชใช้ในการบันทึกเนี่ย มันกินสเปคการ์ดจอเยอะ และ CPU นุชยังเหลือ นุชก็จะย้ายไปใช้ CPU ในการ encode ค่ะ สำหรับตรงนี้เหมือนกันค่ะ CBR bitrate ตรงนี้นุชก็เพิ่มมานิดนึงเป็น 7,000 Keyframe interval 2 เหมือนเดิมค่ะ Quality อันนี้ตรงนี้เหมือนเดิมมาที่ Audio Sample Rate ปัจจุบันนุชอยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์นะคะ คือนุชเคยไปเจอบทความอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาแนะนำว่าถ้าสเปคเราเหลือ เราสามารถทำได้ก็ไปที่ 48 เฮิรตซ์เหอะ ซึ่งนุชก็จำความหมายไม่ได้แล้วว่าอะไรเนาะสำหรับตรงนี้นะคะ นุชคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะ ส่วนมากคือปล่อยไปตาม default ก็ได้เนาะ แต่สำหรับตรง global audio device เนี่ย อันนี้นุชเน้นนะ ทุกคนจะต้องมาเซตให้ตรงกับค่าเสียงอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ตอนเริ่มแรกตอนลงโปรแกรมมาเลยเนี่ย มันจะเป็น disable หรือไม่ก็เป็น default ค่ะ ซึ่งนุชไม่แนะนำให้เป็น default ค่ะ และถ้าอันไหนเราไม่ใช้นะคะ เราก็กด disable ไปเลยกันมีปัญหาในอนาคตค่ะ ส่วนตรงนี้นุชไม่ได้เซตอะไรมันเลยนะคะ คือปล่อยตาม default ยกเว้น advanced ตรงนี้ค่ะ ตรง monitoring device นุชก็เซตเอาไว้เป็น channel monitoring ที่นุชอยากให้มันออกตรงนั้นนะเนาะ ซึ่งตรงนี้นุชไม่เคยใช้งานเลยก็เลยกด disable เอาไว้ค่ะ สำหรับวิดีโอนะคะ อันนี้ก็คือ Canvas นุชจะอยู่ที่ 1920 1080 เอาเป็นว่าตอนนี้ที่คนเห็นอยู่นะคะ เป็น setup ที่นุชใช้ในการทำคลิป YouTube ค่ะ อัดคลิป YouTube ซึ่งนุชจะใช้ FPS แค่ 30 เท่านั้น แต่ถ้านุชจะสตรีมนะคะ นุชจะใช้ส่วนมากนุชจะใช้อยู่ที่ 64 ค่ะ แล้วก็ FPS ที่ 60 อันนี้ก็เผื่อว่าเวลาที่นุชสตรีมนะคะ ใน Twitch ไม่ขึ้น Option Resolution ให้กับคนดูนุชเลือก อย่างน้อยนะคะ ในมุมสำหรับคนดูมันก็จะไม่กินอินเทอร์เน็ตเท่ากับ 1080 หรือบางทีนะคะ เราจะปรับไว้ที่ 720 ก็ได้ค่ะ แล้วก็ Hotkey ตรงนี้นุชก็เซตแค่ Screenshot แค่นั้นเองค่ะ ที่เหลือนุชไม่ได้ใช้เลยเพราะว่านุชใช้ควบคุม OBS จาก Stream Deck ค่ะ และอันถัดมา Advanced สำหรับหน้าจอ Advanced ตรงนี้นะคะ นุชจำได้ว่านุชไม่ได้เซตอะไรเอาไว้เลยนะคะ นุชก็ปล่อยให้เป็นไปตาม default ของ OBS Studio ไปค่ะ ก็เท่านี้ละค่ะที่นุชใช้ในการเซต OBS Studio ของนุชนะคะ ที่ใช้ในการสตรีมเกมอยู่ทุกวันนี้ ก็อันนี้ก็เผื่อจะดูกันเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ แต่นุชบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถที่จะลอกกันได้ Copy กันได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับเกมที่เราสตรีม คอนเทนต์หน้าจอที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะ แล้วก็สเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Skip_Cutscene ขอลาไปก่อนนะคะ Happy Streaming ค่ะทุกคน